สบายดีพี่น้องี
สบายด สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามแลงๆเนาะตอนนี้เป็นแลงของวันศุกร์
มันสุกหรรษา
ตรงกับ <laughs> สุขหันษามื้อนี้นะเป็นวันอันที่ว่า
อืมตลาดนัด
ตลาดนัดอัน
ตลาดนัด ตลาดนัดมันซอกพี่น้อง
มีตลาดนัดวันศุกร์เพราะว่ามันมีทุกแลงวันศุกร์เนาะส่วนบ้านดีมนะมีทุกแลงวันอังคารเนาะ
อังคาร
มื้อนี้ก็เลยเซาครีมเลิกโรงเรียนประมาณห้าโมงตอนนี้สิพาไปเลาะตลาดนัดด้วยงบ
หนึ่งร้อยบาทพี่น้องว่าสิได้เพียงไหนเด้อ
หนึ่งร้อยบาทก็สิประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสองพันเนาะเพราะว่าค่าเงินมันขึ้นเนาะพี่น้อง
แต่แต่อัน
ซื้อหมดซื้อหมดนี่แล้วก็พอเด้อบ่บ่เกินงบเด้อ
งบห้าร้อยบาทว่าสิได้ยังไงเนาะพี่น้องมาเบิ่งเลย
ห้าร้อยได้ หนึ่งร้อย
<laughs> ละเมอ
ป่ะพี่น้องป่ะ
หนึ่งร้อยบาท กำลังไปพี่น้องเด้อแม่ยายดีมขับรถ อ่ะดีๆเด้อ
ดีจ้ะนะ
ยามแลงๆตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง ไปทางนี้อ่ะ
พาพี่น้องอ้อมบ้านเนาะ
มีสองทางอำบาดอำบาด
เฮ้ยเฮ้ย
อันเด้ <laughs> โอ้สิเกิด <laughs> พี่น้อง อ่ะ แค่นี้กะ ตลาดเนาะ
ตลาดเนาะ
ตลาด ตลาดตลาด อันนี้ <laughs> กี้บริษัทไมกันซันได้พี่น้อง เอามือจับเลยเห็นบ่
แล้วเด้เด็กนักเรียนเฮ็ดทาง
พี่น้องเรียนโรงเรียนประถม
ผู้ว่ามาเตะต่อเด้
อาจจะมาเตะต่อ
ผู้ว่ามาเตะต่อ
โรงเรียนอ่ะ ตะเวนซอง กวางเด้ ว่าขี่ไปเรียนอยู่โรงเรียนนี่แหละเนาะแล้วก็ขึ้นไปโรงเรียนมกยสูง อ่า
โอ้บ่ดี
<laughs> บรรยากาศ ตะเวนส่องตาตะเวนตกดินตะเวนใกล้สิตกดิน เห็นบ่พี่น้องตะเวน ตะเวนตกดินตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว งาม เออค่ะ บ้านเขามีไว้ในเดียมไม่แน่แน่ไง ไม่เหยียบ ตอนนี้เราก็ฮอดวันสองแล้วพี่น้อง ไก่บ้านซ่อง มาแล้ว พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วเด้อ ไปผากรถก่อน มาเด้
จ้ะ
ตอนนี้เราฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้อง
เรามีงบอยู่หนึ่งร้อยเด้อพี่น้องห้ามเกินงบได้
อยากซื้อเบิดอยู่
เจ้าขี้มาก็เลิกโรงเรียนนะพี่น้อง
จะแข่งน้อยเอเลยอีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ศีลก็มี
หมูเด้อสามสิบห้าพันกีบกระดูกหมูโลละเศร้า
<laughs>
มามามา
ศีลสามสิบห้า
บ่แซ่บบ่เอาเงินเด้อ
เงินเฮายังเบิดแหละ เงินเฮายังบ่พอแหละโลนะ
เกี่ยวอันที่ว่าห้ามเกินห้ามเกินงบเด้อ
ไอ้ซีนหมูโลนึงยังสามสิบห้าพันแล้ว
<laughs> เงินสามสิบสอง
เงินสามสิบสองถ้าเขาบอกไปซื้อหยัง
เอ้ยอยากกินไข่กินสิไข่เอ้ยนะ
ซื้อไข่จักประมาณหาหน่อยบ่ ซื้อในไข่
ไข่เนื้อเท่าไหร่
สี่ห้า
ฮะ
สี่หน่วยหาพันบ่
ที่มันหน่วยหาพัน
มีเป็นไหนเกี่ยว โอ้ขายเองเลยบ่ มีขนมนั่นนะพี่น้อง
เลือกเอาเลยนะคะ
สี่สิบเก้าสิบอย่าพาวจะเอาพ่อน่ะพ่อบ่
อัน <laughs> เมื่อเพื่อนแม่ถามหาเงินทอนบ่พอเจ้า
มันน้ำเมาเขาบ่ได้หายใจอยู่ได้ สาม
อัน
สี่ห้า
ใจมะพร้าวมีบ่ขนม
บ่มี
บ่มีแต่มีแต่ใจครีมเนาะ
จะใส่คีบใส่ไว้อันนั้น
เรียกเอาเรียกเอา
ใจครีม
เก้าสิบห้าพันน่ะ
เออใส่ครีมเหลือไข่
สิบลวกทงบอก
บ่ลวกดอกเอาโลด
ใส่โลดบ่ลวก
ทงมันกันความร้อนอยู่เอาสี่หน่วย
ทงกันฮ้อนอันนี้ฮะ
สี่หน่วยห้าพันพี่น้อง แม่ยายคิวกำลังเอาไข่เนาะ ไข่แบบไข่ปิ้งนั่นแหละ
เรียกหน่วยหาหา
สี่หน่วย สี่หน่วยห้าพัน จ้ะ
จะลายแสดงเงินบาท
สาม
สามสิบสอง
สามสิบมันหน่อย
สามสิบได้แค่
คิดว่าสามสิบสอง
<laughs>
เงินบาทขึ้นจะฮอดห้าสิบ
สาม
โอ้ยมันสิขึ้นนี่ฮอดสิได้เด้ล่ะเอ้ย
สามแสนสามสิบเนาะ เขาจะไล่สามสิบเด้อพี่น้องในสกิลอะไรกัน
เหลือสหาพัน
เดี๋ยวจะหาพันได้หามเกินงบ
ซื้อเพียงแหน่
ไปเลาะเลาะ
นกพกเอาบ่วะ
<laughs>
มาก่อนมาก่อน
อันนี้ก็มีผักนำเนาะเขาจะปลูกเองได้นะ เกียมเสียวตะเกียม อันนี้
ขนม
ไปหามเกินงบ
คิว
อัน
ซื้อขนม
ขนมเกียมขนม
ซื้อขนมคนนี้ซื้อแซ่บได้โอ้ย
เบิ่งขนมก่อนอันนี้ซาดาเนาะ
อันเด็กๆขนมเนี่ยแซ่บได้
ซาลาดา ร้านเลยนาง
หาพัน
เออแพงเงินบ่พอไอ้คิวไอ้คิวอ่ะโอ้
พี่สีบ่พ่อ
เขาเจ้ากำลังเฮ็ดแบบสดๆเขาจะเอิ้นขนมไทยนาง
หอม
ขนมบัฟเฟิล ขนมบัฟเฟิลขนมบัฟเฟิล
ฮะ
ขนมบัฟเฟิล
บ้า
บ้าเคิน
แซ่บได้
ได้เบิ่งเขาจะเห็ดเบิ่งดูเขาจะเห็ดได้ไหม
บัฟเฟิล
เอ๊ะถามเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกัน
เปิดให้เขาจับเบิ่งดูอันเด็ดเด็ดเด็ด
เออ
บาเกอร์
แซ่บ ทำมือซื้อรอดสิบพันก็ได้
ไปใส่เคียม เอาหาพันกับพ่อนางเงิน เงินมีเศร้าหาพันได้เนี่ย
ว่าอยู่งบงบงบร้อยบาทมาตลาดนะ
เอาตัวนี้วะ
เออเอาตัวนั้น
งบงบเพียงจ่ายจุดๆแล้วนะ
อันนี้บ่แป้ง
แม่
แป้งคนเนื้อ
เออเฮ็ดจากแป้งแค่นาง
เฮ็ดจากแป้งสาลี่
เป็นจาก
เออเฮ็ดจากแป้งสาลีเด้อพี่น้องบ่แม่นแป้งข้าวเหนียวแป้งสาลี
เบิดแล้วสิบ
เสียเสียด้วยพี่น้อง
เบิดแล้วสิบพันได้ไหม
<laughs> ว่าเสียเพิ่นว่าอันคืนเงินเพิ่นว่า
มาเสียส่งขึ้น
ไป
ไปไปรอ
ไป ไปเคียมรอต่อเคียมอ่ะมื้อนี้น่ะมื้อนี้งดข้าวหานซีนนะแต่มีงบแค่อัน <laughs> มีงบแค่อันนี้กายหานซีนเด้อ ไป ให้น้องบรรยากาศในตลาด
ซื้อแต่ขนมแล้วเมื่อสิได้ของกิน
<laughs> สิน
เร็ว ได้สุดไหมดิ
สุดงามเนาะ สีชมพูงามได้อเขียม อันนี้ก็จะเอาค่ายยาพื้นเมือง ขาย อันนี้ขายเสือ
ขนม
เงินได้เลย
เรือสาวซื้อเพียงไหน
ได้สามพัน
ซื้อซื้อพักซื้อเพิกได้เมื่อค่ะเด้
เออ ผักกะเพรามาให้แม่ยายเหลือง
มาซื้อของกิน
<laughs> แม่ยายคิวไปแล้ว <laughs> ไป
ยางไปอยู่ในเงินสิเบิด ก็ได้ยินมาหาที่บ้านเลย
ย่างขี้ย่างเลาะก่อน
อีแม่เฮ็ดได้กินอะไรเนี่ย
ผัดกะเพราปลาหมึก นี่แหละผัดกะเพรา เนาะพี่น้องบรรยากาศในตลาด เครื่องขายผักก็มี ขี้มะเขือ
เอาพักว่ะ
โอ้ยอยากกินน้ำหวานสิน้ำหวานให้กินนะ
เอาแบบใด สาม นี่บ่
หมากเพี้ยนะหมากสาลีนะ
เออเอา
แม่นบ่
สลีบ่
ถั่วเหลือง อันนี้นะเขาจะเอิ้นว่าเรียกว่า
ตัวใด
สิงคโปร์เรียกว่าสิงคโปร์
จะผ่าน
ต้องสามพันบ่
ตัวนี้บ่เดียว
น้ำหวาน
เอาตัวนี้เนาะ
เออเอาตัวนี้แหละถุงหนึ่ง
ทงหนึ่งบ่
เอาสองถุงอะไรเกี่ยวอันนี้เอาสิอ่ะอันนั้นตัวหนึ่ง เอาถั่วเหลืองถุงหนึ่งเหรอเอาสิงคโปร์ถุงหนึ่ง
ตายอยู่ไว้สั่นสู้คนไปติดบ่ย่างไปเด้อไม่แต่บ่ย่างมาคุณติดพวกหิ้งดีแหละ
เอาอย่างละถุงอ่ะล่ะ
ขายแล้วใส่น้ำแข็ง
สองถุง
สองทงหาพันบ่
จะเอาน้ำแข็งค่ะพี่น้องอะไรเขาจะเฮ็ดสดๆสองถุงห้าพันราคาบ่
ต่อก็จะสองทงหาพัน สองทงหา
สองถุงหกพันเนาะ
มีมีการต่อ
มาข้าว
แม่คุณปัญญา
สองถุงเคียมเอาเงินทอนล่ะ
อ่า แล้วลุ้นหายแล้วจะดี
แล้วรูดหายบ่
เออมือหนา
ขอบใจได้สนะมื้อหน้าสิมาซื้อซอยใหม่
บ่ตักโลดนะเอาโลดนะนะ
เคียมเงินเหลือเท่าใด
เดี๋ยวสิบหา
ใส่ไปเนี่ยแหละตอนนี้
สามอย่าง
ได้ไข่ได้น้ำหวานได้ขนมเนาะ
นั่งเหรอ
ผักเราปลอดสารพิษเด้อ
บอกชาติมากเลยไหม
เขาขายปลอดสาร
อันนี้นะผักกาดขาวมะขัวมา
อะไรอันอันนี้ก็ขาดข้าวไว้นะ
เออกาดขาวขัวจะสิ
เออ
แล้วมาหูมันลงคักยังไง
มาเท่าใด
มันหาพันน่ะนี่เลือกเอา
เทียบซื้อผักกันได้ไหมแม่
นี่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 
ไปพัดใส่หมู
ลูก
ปลอดสารพิษแล้วว่ะ
เออมันแข็งมันชุ่นมาได้จะดีไว้ไล่มือได้เอาช่องมันเนาะ
เอามัดหนึ่งก็พอแหละ <laughs> เอามัดหนึ่ง
เมื่อขัวกินมี
แล้วใส่เขียว
มีไปกินเงิน
เอามันหนึ่งหาพันกีบ
อ่ะอ่ะแล้วใส่ถุงให้
อืมเอา
ไปชงไห่ข่อยเด้อ
ผักหอมได้ตั้งสายได้
ว่านี่ก็ซื้อซอยอยู่คำหลวง
ตั้งสายได้
วันนี้ท่วงว่าเมื่อวานนี้ก็ซื้อซอยเพิ่นว่าอยู่คำหลวงดู
เดี๋ยวผมรวมบ่
<laughs>
เอาครัวครัวมาแรง
ไป
ผักอินทรีย์มัน
รออยู่ว่าเส้นสถานะ <laughs> เงินหาสิบพันซื้อ
เออเราไอ้ซื้อ มื้อไหนให้ซื้อใหม่เราไอ้ซื้อก็ได้พี่น้องเสือขาก็ลายได้
สีเหลืองงาม
ตัวนะตัวนี้นะ
ตัวร้านเลยสูง
สะเขียมรอส่วนขายเสือฟ้างบมีอันหนึ่งร้อยบาท <laughs> เพิ่นว่าเบิ่งไว้มื้อหน้าเพิ่นนะงบเหลือเท่าไหร่เดือนน่ะ <laughs>
หาพันกีบเด้อเกือบหาพันกีบ
เออ เกลือเท่าใดก็
หาพัน
โอ้เขียมเกลือคู่ห้าพันเขียมเชื่อแต่ละคู่ห้าพันแม่นหมดหมอหรือไว้นะ
แม่นเป็นเบิดคู่เลยกูหาพัน
ซื้อไม่เคียงคู่ห้าพันมาใส่เสื้อมีเหลืองเด้ซี่อันนี้
เอาตัวนี้แล้วนะ
เกือบคู่ห้าพันพี่น้องสิบห้าบาทได้คู่หนึ่งอ่ะเด้ <laughs> ซื้อเกลือมาให้มีเหลืองให้แม่ยาครีมเงินเหลือเท่าใดเคี่ยวเอาเงินทอน
หาพันหาพัน
เอออันนี้
เออได้หลายอย่างอยู่นะ
หลายๆอย่างเนาะใช้เงินคุ้มด้วยมันเงินได้สามสิบพันเนาะเขาจะให้สามสิบบรรยากาศแบบยามครึ้มๆพอดีเราก็เลาะเลาะมาทางนั้นเลยเด้
เรือนะจ๊ะเรือคันนี้นะ
เหลือเท่าใดเกี่ยวฮะเหลือห้าพัน
ไปซื้อเพียงวันนี้
เมื่อแล้วเลาะเมื่อเลาะมาทางนั้นเลย <laughs> ถั่วก็มีพี่น้อง
เร็วเร็วหอมอินทรีย์เด้อ
เด้อมาละพันเด้อ
แมงจีหรีดก็มีจิหล่อ
ไข่นกไข่นกต้องหาพันกีบ
เงินเหลือห้าพันเดียวเพีย ขายเสือ
เดี๋ยวหาพันนี้กัน
ขายเสือขายเสือ อันนี้เหลือห้าพันไอ้เขี้ย
มันจะว่า
เหลือห้าพันนะ
อะไรยัง
เดี๋ยวเอานี่เฮ้ยห้าพันเงินเหลือห้าพันเดี๋ยวนี้นะ
เอาไปเส้นเอาอ่ะนี่
ฮะเด้เสือน้ำหวานแม่
เดี๋ยวเฮาเส้นเอา
อ่าอันนี้ก็มาซอยแม่
ยังขาวพัก
คัน
มาซอยหรือมาแอล
มา มาซอยหรือมาแอวให้นะ
แอลตั้งแต่ เปิดร้าน
เขาจะเอาขายดีเนาะ
ขายดี บ่ได้บ่เฮ้ย ถ้าเนี่ยมีบนผักรถแล้วเนาะมันต้องยา ต้องยารถเสีย
ฝากเอาเหรอ
เออผากันแล้ว
ใจ
ไป
ร้านมัน
ลองกล่องลองกล่อง
ไม่ทำไม่มาได้ร้าย
เงินหมดเลยอ่ะ มือหนาก่อน
อ่าตอนนี้เพื่อให้พี่น้องเขาอ่าจะได้อันนา
ป๊อปคอร์นก็มี
ทั่วถึงจะได้ซื้อกันอย่างทั่วถึงทั้งอันนาทีมงานของเขามีเพียงฝากให้ตื้มอีกสักก่อนนะพี่น้องเพื่อจะได้ผลิตปอกคอนเพื่อที่น้องเขาได้ซื้อกันอย่างทั่วถึง
โอ้บางนัด เสียดายเงินหมดแล้วนะพี่น้อง เกี่ยม อันนี้พี่น้องเส้นทาง
กันสักก่อนนะ
ทางเมื่อบานดีม อันนั้นทางลงสวรรค์
พี่น้องเขาจะปั่นข่าว ดีไปเด้อ อันนี้เป็นเนี้ย พี่น้อง ตอนนี้มาหาพี่แล้ว
คำพอดีพี่น้องหกโมงปลายห้อไปคำเนาะ
เขาได้
ได้ไปไหนเขี้ยม
ได้ไข่
เงินหนึ่งร้อยบาทได้ไข่สี่หน่วย
อันนี้หาพัน ต้องทงหาพันของวาน
น้ำหวานกับส้มทงหาพัน
อันนี้ก็หาพันขนม
ขนมกับหาพัน
พักก็หาพัน
พักกับหาพันสิบหาบาทพี่น้องพักกันนี่
ได้พัก ขัวมีขัวหลอดเนาะพันหลอด
อย่างละหาคือกัน
เอาสิ อันนี้ก็
เกือบกับหาพัน
หา
หาพันพี่น้อง
สองหกยังหาเบิดแต่พอดีสามสิบ
พี่น้องได้อันได้จักอย่าง
ได้หลายอย่าง เดี๋ยวหก
หกอย่างเนาะพี่น้องเขาเจ้าอันไล่ให้เขาเจ้าไปไล่หอชั้นที่สองเนี่ยก็ไล่สามสิบนึงเนาะ หกอย่างคือเรื่องแนวละหาพันพอดีหกหาสามสิบแนวละสิบห้าบาทพอดีเนาะไข่กับสี่หน่วยสิบห้าบาทเกือบกับสิบห้าบาทเบิ่งดูหามีเรื่องเบิ่งเกือบ
งานนี้คู่ แม่บนเกิบ
จะเอาออกมาแต่ท้องลูกเกือบงามอยู่
มันก็สีใจมันกะกับสมคูหาพัน
สมฟูสิบห้าบาทเนาะพี่น้อง
มันเสียเขาจะมาขายเลย
เสียใส่ลองเด้อ
แต่งานรู้สีแดง
สีสีชมพูอันนี้งามอยู่ได้พี่น้องพอดีเซาคิวเลยเกือบนะ
เออมันกัน
ผู้หาพันเนาะสวยอยู่ อันนี้ก็มีพัดมีมีพักพักกัดข้าวได้หมดนี้พอดีหมดงบพอเนาะอันนี้ขนม เด้พี่น้อง พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
จะไว้สมี
ได้หกอย่าง
หกอย่าง
ยังไม่อยากจบไหม ได้หกอย่างอย่างละห้าพันเนาะพี่น้องงานนี้คุ้มได้เกือบคู่หนึ่งพุ่นเนาะคุ้มเป็นคุ้มแล้วก็ได้ผักมาผัด
งานนี้คุ้ม เกือบคนหนึ่งใส่ได้ดอกเดือนหนึ่ง
ได้ไข่มากินได้ของหวานได้ขนมได้ผัดอันนั้นเนาะผัดเส้นเส้นแค่เส้นร่อนนำเนาะ
ไปจ่าย เส้นร่อน เส้นร่อน
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเนาะพี่น้องงบหนึ่งร้อยบาทได้หกอย่างเนาะไปเลาะตลาดสุด
แต่หกอย่างหกหาสามสิบเนาะ
เลาะตลาดนัด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์
พอกันมาคลิปหน้าเด้อ
<laughs> บ่ฝาก
พอกันมาคลิปหน้าเด้อ
บ่ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าเพิ่นว่าอันพบกันใหม่คลิปหน้าเลยเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่ง
กะลิงติ้งตรังเด้อ
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี